ป้าดที่โถมาสะออนแห้งแท้ ดูดูดูไอ้นายดู
บ่ค่อยให้ออกบ้านเด้บ่ค่อยอยากนั่นเห็นใช้แย่หลาย ติดยา
สวัสดีตอนเช้าเช้าครับผมครับ สวัสดีพี่น้อง ที่รักทุกท่านนะครับผม กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมที่ติดติดตามสัญญาไก่ย่างนะครับเนาะ สัญญาไก่ย่าง อ้อยเงินล้านครับอ้อยคั้นน้ำพันนักสู้นะครับวันนี้ พี่โจ๊กนะครับเจ้าของไร่ โจ๊กเกอร์ที่อุดรธานีครับ มาช่วย ผมปลูกอ้อยแล้วก็ อันดับแรกขั้นตอนแรกพี่โจ๊กบอก เขาต้องเลือกพันธุ์อ้อยสกอนหาดู อันนี้คือพันธุ์นี่ไม่ได้ซื้อจากไร่พี่โจ๊กเกอร์นะครับพันธุ์อ้อยที่ซื้อจากไร่พี่โจ๊กเกอร์ใช้ไปหมดแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็หาซื้อเอาแถวนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นครับไม่ค่อยสวยอันนี้คือทิ้งนะครับ <coughs> แต่ผมไม่ทิ้งผมจะเอาไปเข้าเครื่องสับย่อยทำปุ๋ยให้หมดเลย พี่โจ๊กเกอร์ คัด คัดเลือกข้อตาให้ไอ้ครับผมบอกบอกนะครับเข้าสิคัดแบบไหนครับขอตา
ครับเขาก็ดูครับ เขาเขาก็ดูครับแบบนี้มันก็เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่มันก็คือเป็นขอตาเสียครับ ผู้เพิ่น
อ๋อเสียแบบนี้บ่คือมันมันใส่บ่ได้มันบ่ครับจังซี่
ครับ ครับคือเพิ่นเวลาเพิ่นตัดเนี่ยเพิ่นมีดมันถือน้ำแน่มันอาจสิอ้อยแก้อ้อยล่มนะครับมันได้เป็นสาเหตุจากนี้ครับ นี่บ่บ่เกิดแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบ่ว่าบ่มีตา
อืมครับผม
นี่ครับถ้าที่ดีครับเราก็ต้องเรียกเบื้องขอตาที่มันสวยครับสวยงามจังซี่ครับงามๆสิเกิดแน่นอนครับ
ขอตาอ๋อแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับ แบบนี้ครับ
ครับ
ครับนี่ครับนี่นะนี่ครับครับการคัดขอตาครับเวลาเราไปลงหลุมแล้วเป็นทำไมอ้อยเราบ่เกิดจังซี่ครับนี่เห็นไหมครับสาเหตุก็มีหนึ่งครับมันแตกมันหยัง
อืมครับผม
บางคนก็บ่รู้ว่าขี้พาน้อยไปเป็นหยัง เป็นหยังคืออ้อยคือบ่เกิดเพิ่นว่า นี่ครับดำๆมันสิมันอาจจะมีอาจอาจจะบอดได้ครับเพราะว่ามันบ่มีคุมเขียวครับอาจจะ อาจจะบอดได้นะครับ
อ๋อต้องให้มันมีเขียวๆแม่นบ่ครับ
ครับมีเขียวๆนี่ครับมีเขียวๆเห็นเขียวๆจังซี่ครับ
อืมครับผม
ถ้ามันคือว่ามันดำครับตัวนี้ก็ให้มันมีเขียวมันก็เกิดแน่นอนครับ
ครับผม
ครับนี่ครับ
ให้เขียวๆจังซี่สิครับไอ้
นี่ครับ นี่ครับเขียวๆจังซี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่สมมติว่าตาดำแบบนี้บ่ครับนี่ครับนี่ครับเขียวๆออกมีเขียวๆมาครับนี่ครับ นี่ออกเขียวๆนิดๆครับเดี๋ยวมองเห็นบ่ครับนี่
อืมครับผม ครับผม
เกิดแน่นอนครับนี่ครับ
ครับผม
มันพร้อมที่จะเกิดแล้วครับ ตรงนี้ครับ
ครับผม
ครับ
นี่พี่โจ๊กเกอร์มาคัดให้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ บอกตรงครับคือ ชั่วโมงบินในการทำอ้อยนี่ผมยอมรับว่า ชั่วโมงบินผมยังไม่เยอะนะครับ แต่อย่างพี่โจ๊กเกอร์นี่คือมืออาชีพครับ แต่อย่างไก่ย่างนี่ถามผมนี่ผมตอบได้ทุกคำถามครับ ขนาดร้านดังๆร้านใหญ่ๆก็ยังเคยถามผมเลย เลี้ยงไก่ย่างบ้าครับคนละขี้คุย <laughs> แต่สิ่งที่ผมพูดคือความจริงครับผม นี่แหละครับพี่โจ๊กเกอร์มาช่วยปลูกแล้วก็ ช่วยเลือกท่อนพันธุ์ให้ด้วยนะครับ เล็กใหญ่ไม่สำคัญครับพี่แกบอกขอให้ตาเขาดี ถ้ามีตาเขาก็เกิดเป็นต้นว่าสั้นครับ เนี่ยครับพี่โจ๊กเกอร์ มา เลือกให้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเออนี่ นี่นะครับโอ้ยเห็ดสิมเห็ดซุ่มให้ แต่ พี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับมาสอนแทะอันนี้รอยไก่เขี่ยนะครับ แต่กับบ่เป็นยังครับพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง อันนี้คือผมผมบ่ม บ่ม ท่อนพันธุ์ ด้วยทรายนะครับ นี่แนวของผมเลยล่ะผมถนัดเลยล่ะพี่น้องครับเบิ้งเด้อครับเบิ้งเด้อ ปื๊ดทีโถ ปื๊ดทีโถมาสะออนแห้งแท้ ดูดูดูไอ้นายดู ดูดูดูเบิ้งสันเห็ด นออ้อยออกมางามขนาด <laughs> พี่น้องครับอันนี้ถือว่ามีสาระนะครับผม เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งผมทำ ตาอ้อยคือออกมางามแทนนอ พี่น้องครับ อันนี้ผมบังเอิญเหลียวมาเห็นพอดีนะครับ นี่คือบริเวณนี้คือผมสั่งทรายมาคิวหนึ่งนะครับนี่นะครับ บริเวณนี้นะครับผมสั่งทรายมาคิวหนึ่ง แดดแดดร้อนๆ ผมกลัวอ้อยผมร้อนผมก็เลยหาวิธี บ่มอ้อยกลางแดด เอาทรายมาลงปุ๊บแล้วท่อนอ้อยที่มีอยู่ ผมบอกพี่เล่กับสราวุธนี่เออวันนั้นผมก็ถ่ายนี่ เอาท่อนอ้อยมุดทรายให้หมดเลยแล้วก็รดน้ำแล้วก็ฟางมากลบ นะครับ ทรายหยาบนะครับเนี่ยทรายที่ที่ ที่ทำบ้านนะครับ ที่ใช้ก่อสร้างนะครับ แล้วก็เอาท่อนอ้อย หมกไว้ในทรายแล้วก็เอาฟางมากลบแล้วก็รดน้ำครับพี่น้องดูครับ ไม่กี่วันเองครับ ไอครับแต่ว่าหากยาวๆบางทีนี่ มันจิเฮาจิเอาไว้ข้างเทิงมันบ่ครับ
ครับไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า
ป้าดไอ้ผุนไหม
ครับบ่เป็นหยังครับเขาก็ไว้เป็นยังไงครับเขาก็ลงปลูกเลย
อ๋อ
เพิ่นได้ลงปลูกเลยนะครับ
ครับ
เกิดแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับผมครับ
ครับนี่ครับ
อุ้ยสวยงาม
ถือว่าโอเคครับผ่านครับ
ครับผม
สวยครับงามครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับนี่
ครับถือว่างามเลยครับเนี่ย
พันอ้อยอันนี้เอามาจากไอ้ได้เนี่ย
ครับผม
อันนี้พันอ้อยนี่จากไร่โจ๊กเกอร์ของพี่โจ๊กนะครับที่ที่อุดรนะครับเนี่ย
ครับ
พอดี มันเหลือพ่อกระเทินครับคำว่าพอกระเทินคือ มันไม่พอ มันไม่เต็มที่หมายถึงเบิ่งแล้วคือสีบ่พอนะครับคือพันอ้อยเหลือแค่นี้ผมก็เลยให้พี่เล่กับสลาวุธนี่ จับ บ่มทรายเลยครับแล้วก็เอาฟางกบแล้วก็รดน้ำแค่นี้ครับพี่น้องเบิ้งตัวครับผมนะ ป๊าดทีโต ง่ายมากครับครับ บ่มทรายครับเนี่ย บ่ถึงอาทิตย์ได้ครับเนี่ย เบิ้งตามันดูครับผมนะ ป๊าดทีโตเบิ้งดูเบิ้งเบิ้งสันทำ
อากาศมันร้อนครับ ช่วงนี้มันก็เลยเกิดง่าย
อืมครับผม
อยู่กลางความร้อน
ตาอ้อยออกมางามขนาดพุ่นอ่ะ โอ้ยสะอ่อน เบิ่งอีกกันนะครับว่าทอนอื่นสิเป็นคือกันบ่ ไหนดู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  ฟืบ โอ้ยพี่น้องครับพุ่นไหม งามบักคักครับผม เอา หูแล้วล่ะว่างาม เฮ็ดจังใดที่เพิ่นว่า ก็เฮ็ดจังซี่แหละครับผม เฮาเอาทอนพันเฮามาก็มุดใส่ทรายมุดใส่ทรายเสร็จปุ๊บ ผมก็ใส่เพียงกบ แล้วก็หดน้ำเป็นหยังต้องใส่เพียงกบเพราะว่า เฟี้ยงฟางเนี่ยเขาให้ความชุ่มชื้นเขาเก็บความชุ่มชื้นได้ ถ้า อยู่ใน พื้นที่แสงลำไรเนี่ยอย่างอย่างผมเพาะที่ร้านไก่ย่างนะครับ คือเขามีสแลน คือช่วยบังแสงได้ผมก็ไม่ใช้ฟางกบครับผมก็ เอาอ้อยไว้ในทรายแล้วผมก็รดน้ำเลยครับแต่อันนี้มันอยู่กลางแจ้งกลางแดด ผมจำเป็นต้องใช้ฟางมากลบแล้วก็รดน้ำนี่เห็นไหมครับฟางเขายังชุ่มชุ่มอยู่นะครับเนี่ยคือฟางเขาช่วยเก็บความชุ่มชื้นนะครับ <coughs> ไหนดู เบิ้งทอนนี่ดู ดูดูดูโอ้ยดัง พุ่นไหมครับพี่น้องครับ อาดสวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะนะจ๊ะ เอากราบขอบพระคุณ พี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่มาติดตามสัญญาไก่ย่างนะครับเนาะ ช่วงนี้ยอมรับว่ายังไม่มีคอนเทนต์ยังไม่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจสักเท่าไหร่แต่ หลายๆคลิป แล้วก็นี่คืออีกคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ มือใหม่ที่กำลังปลูกอ้อยนะครับ ผมพูดได้เลยเต็มปากว่าผมฉีกทุกกฎในการเพาะชำอ้อยนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นใครเอาอ้อยมาชำกับดินทรายนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นผมนี่แหละ ทำไมผมต้องเพาะกับดินทราย ก็ เนื่องด้วยผมเคยเพาะพันธุ์พืชเพาะพันธุ์ไม้หลายๆชนิดนะครับ ผมเพาะกับทราย คือเริ่มแรกเดิมทีเลยครับเมื่อ ยี่สิบกว่าปีก่อนผมชอบปลูกชวนชมมาก แล้วผม ไม่อยากไปซื้อดินปลูกผมเห็นมีแต่ทรายแบบเนี้ยที่มันเสียดๆอยู่ข้างบ้านผมก็เลยเอามาเพาะ ผมคิดว่าแค่รดน้ำให้เขาเกิดเกิดแล้วค่อยเอาไปปลูกใส่ดินดีๆใส่ปุ๋ย เขาก็เกิดจริงๆครับนี่ เนี่ยครับผมก็เลยเอามาใช้กับอ้อย ตาสะออนครับ คุณไหมครับตาอ้อยไหม คุณไม่หักไหม สามข้อตา ติดทั้งสามข้อตาครับพันธุ์นี้ผมซื้อจากไร่ของพี่โจ๊กเกอร์นะครับ เอากราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมครับที่มาติดตามนะครับเนาะ กราบสวัสดีครับ
ปัญหามันเกิดจังซี่ล่ะคนถ้ามือใหม่แม่นบ่ครับบ่รู้แม่นบ่ครับ
ครับ
ถ้าบ่รู้แม่นบ่ครับมาเอามาเอามามามาน่ะ เอามาเอามาปลูกลงดินจังซี่ คือมันบ่รู้ว่าขอตาได้ดีบ่ดีบ่ครับมันก็เลยเกิดปัญหาว่าเป็นหยังเฮาปลูกอ้อยลงดินแล้วอ้อยคือบ่เกิดเพิ่นว่า
อืมครับผม
ที่ ที่ในได้ขอตามัน มันบอดมันดำมันถูกมีดจังซี่ครับเห็นบ่
ครับ
เวลาเฮาคนตัดตัดถอนท่อนก็ เกิดปัญหาสำหรับ การปลูก ปลูกแล้วบ่
อืมครับผม
แล้วมันบ่เกิดบางคนก็ท้อแท้เลยครับ แม่งอ้อยปลูกแล้วคือบ่เกิดว่า ปัญหาเกิดตรงนี้นะครับได้ท้อแท้
อ๋อครับ หารู้ไหมว่าอ้อยที่เอามาตามันบ่มี
ครับนี่นะครับตามันบอดมันเสียครับ นี่ครับมันดำครับมันก็หารู้บ่ว่า นี่ก็ได้ครับนี่ถ้ามันมีเปียกมันก็โอเคได้อย่างนี้ได้
อืมครับผม
ถ้ามันนี่ครับได้ครับนี่เห็นไหมครับ
ครับ
นี่ครับคอตาแบบนี้ใช้งานได้ครับนี่ได้ครับ แต่แบบนี้ บ่เกิดครับ
อืมครับผม
ครับบ่เกิดนะครับแบบนี้ครับนี่ครับบ่เกิดครับ
อ้อยลำงามก็จริงแต่ตาเขาบ่ดี
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับบ่มีอะไรครับข้างในครับ
อืมครับผม
มันเป็นนั่นไปมาเลยครับมันเบาแล้วครับ
ครับ
นี่แหละปัญหาของคนปลูกอ้อยมือใหม่
ครับ
ครับ ไม่เกิดปัญหาอย่างนี้ ปลูกแล้วทั่วว่าอยากปลูกด้วยมัน
<laughs> เอากราบขอบบุญขอบคุณพี่โจ๊กหลายๆครับที่ให้ความรู้เช้านี้ครับผมครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมีรอบบ่ายรอบค่ำอีกนะครับเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆครับ